เด็กคนหนึ่งไม่ได้โตที่บ้านเกิด กำพร้าพ่อตอนอายุสองขวบ เสียพี่ชายที่เป็นเพื่อนสนิทที่สุดตอนอายุสิบเก้า ในเงื่อนไขชีวิตแบบนี้ คุณคิดว่าเด็กคนนี้จะโตไปเป็นยังไง เด็กคนนี้โตไปเป็นนักแต่งเพลง นักดนตรีแจ๊ส เป็นช่างภาพ เป็นศิลปิน เป็นนักเขียน เป็นนักประดิษฐ์ เป็นนักปราชญ์ของโลก เป็นคนที่พลิกฟื้นแผ่นดินแห้งแล้ง ช่วยชีวิตคนนับล้าน ที่สำคัญ เป็นพ่อที่ดูแลลูก หกสิบห้า ล้านคน เมื่อไหร่ที่คุณท้อ ขอให้นึกถึงในหลวง ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เรื่องราวของพ่อจะอยู่กับเราตลอดไป